สวัสดีครับสมาชิก เอ็น ซี Cable ที วี ทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับข่าวท้องถิ่นนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับพบกับผมปรเมศเหมังและทีมงานครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลกันบ้างนะครับตามเคยนะครับหรือว่าเช่นเคยกับงานบุญดีๆตรงนี้นะครับโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อนะครับก็ได้ประกอบพิธีรับมอบอาคารเรียนนะครับจากคุณพ่อสงวนศักดิ์นะครับและคุณแม่ บุญสนองสิริชนะนะครับที่ร่วมกันก่อสร้างมอบให้โรงเรียนนะครับโดยมีผู้ผู้อำนวยการพื้นที่การศึกษานะครับเขตหนึ่งหนองคายเป็นผู้รับมอบครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับที่โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับดอกเตอร์ประกอบกุลเกี้ยงนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่งนะครับมาเป็นประธานในพิธีรับมอบอาคารเรียนนะครับชื่อว่าอาคารพุทโธภัควาบุญสนองสงวนศักดิ์สิริชนะโรงสีข้าวบุญสนองพศสองห้าห้าห้าครับ นะครับซึ่งมีนายทศพรใจขานนะครับผู้อำนวยการ โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อนะครับนายอนุรักษ์ไทยตรงครับในอำเภอท่าบ่อพร้อมด้วยผู้บริหารส่วนท้องถิ่นนะครับพ่อค้าประชาชนคณะครูอาจารย์นะครับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อให้การต้อนรับครับ โดยตั้งแต่เช้านะครับก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีทางศาสนานะครับทำบุญตักบาตรนะครับและถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปนะครับและพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะครับก่อนที่จะประกอบพิธีมอบอาคารเรียนดังกล่าวนะครับโดยมีพระครูกิติวรกุลครับเจ้าคณะจังหวัดหนองคายนะครับวัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับ โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อนะครับเป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่งนะครับซึ่งอาคารเรียนหลังเก่านะครับก็เป็นไม้นะครับได้ใช้ในการทำการเรียนการสอนมาเป็นเวลา สี่สิบ ปีนะครับและมีสภาพทรุดโทรมทีเดียวนะครับได้รับความเสียหายและเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับทางคุณพ่อสงวนศักดิ์และคุณแม่บุญสนองสิริชนะนะครับได้ ให้ความอนุเคราะห์นะครับสนับสนุนงบประมาณปรับปรุงก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่นะครับให้กับทางโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ เป็นอาคารเรียนแบบ หนึ่งศูนย์แปด ลอลิงทับสามสิบ นะครับสองชั้นแปดห้องเรียนนะครับใต้ถุนโล่งจำนวนหนึ่งหลังนะครับและได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานะครับใช้งบประมาณเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าล้านสามแสน บาทนะครับครั้งนี้นะครับจึงได้ร่วมกันทำพิธีมอบอาคารเรียนหลังใหม่นะครับให้กับโรงเรียนนะครับและนักเรียนซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะครับเปิดสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยนะครับ ชั้นประถมจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับมีนักเรียนรวมทั้งสิ้นแปดร้อยหกสิบคนนะครับ เพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนนะครับและเพื่อเป็นสิริมงคลแก่โรงเรียนอีกต่อไปครับ ก็ทราบชื่อกันดีนะครับสำหรับ บุญสนองนะครับไปที่ไหนก็มีแต่การทำบุญก็ขอให้เจริญในภายภาคหน้าตลอดไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่นำสิ่งดีเข้าสู่แวดวงการศึกษาต่อไปครับ ไปดูกันที่เรื่องของพลังแผ่นดินบ้างแล้วกันนะครับที่อำเภอท่าบ่อนะครับ ฝึกอบรม กระตุ้นผู้ประสานนะครับพลังแผ่นดินยี่สิบห้าตาสับปะรดครับเพื่อเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนครับ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันนี้นะครับที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย นายอนุรักษ์ไทยตรงครับนายอำเภอท่าบ่อเป็นประธานในการเปิดการอบรมนะครับผู้ประสานงานพลังแผ่นดินยี่สิบห้าตาสับปะรดนะครับเอาชนะยาเสพติดจากหมู่บ้านต่างๆทั้งเก้าสิบหมู่บ้านนะครับของอำเภอท่าบ่อ หมู่บ้านละสองคนนะครับรวมหนึ่งร้อยแปดสิบคนนะครับซึ่งศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดที่อำเภอท่าบ่อจัดขึ้นนะครับ เพื่อเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับเจ็ดแผนสี่ปรับสามหลักหกเร่งของรัฐบาลครับ ในการส่งเสริมกระบวนการสร้างความเข้มแข็งในหมู่บ้านชุมชนนะครับและเป็นโครงการต่อเนื่องในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ โดยนายอนุรักษ์ไทยตรงนะครับในอำเภอท่าบ่อกล่าวว่านะครับเพื่อเป็นการเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนทั้งเก้าสิบหมู่บ้านนะครับให้เป็นหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนนะครับโดยกระบวนการการมีส่วนร่วมยี่สิบห้าขออภัยยี่สิบห้าตาสับปะรดนะครับจึงได้จัดให้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันนะครับและการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านโดยเฉพาะการเป็นหูเป็นตานะครับเป็นปากเป็นสมองให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบนะครับขออภัยให้เจ้าหน้าที่ได้ทราบนะครับเพื่อหามาตรการป้องกันและแก้ไขนะครับในการติดตามความเคลื่อนไหวในหมู่บ้านชุมชนสถานประกอบการและครับขออภัยแจ้งข้อมูลเบาะแสนะครับเสนอแนะ อย่าเพิกเฉยโดยคิดว่าไม่ใช่ธุระนะครับ ป้องกันกลุ่มเสี่ยงนะครับไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับตามขออภัยติดตามผู้ค้าผู้เสพนะครับที่เข้ามารายงานตัวต่อทางราชการนะครับไม่ให้มีพฤติกรรมเข้าไปเกี่ยวกับยาเสพติดอีกนะครับหากผู้ประสานงานพลังแผ่นดินยี่สิบห้าตาสับปะรดนะครับได้ทำงานอย่างจริงจัง พร้อมกับชักชวนเยาวชนประชาชนนะครับที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับในหมู่บ้านชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการทำกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดในพื้นที่ครับและหมู่บ้านต้องยอมรับผู้ผ่านการบำบัดรักษานะครับให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมนะครับและส่งเสริมการประกอบอาชีพจะก็จะสามารถนะครับแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนได้อย่าง ยั่งยืนต่อไปนะครับ ขอบคุณโครงการดีๆจากท่านนายอำเภอท่าบ่อด้วยนะครับที่นำโครงการดีๆนี้มาสู่พี่น้องประชาชนกันต่อไปเลยไปที่กศนนะครับนะฮะกศนอำเภอท่าบ่อนะครับร่วมกับกศนจังหวัดหนองคายครับออกให้บริการรถห้องสมุดโมบายเคลื่อนที่นะครับในชื่อที่ว่าการอ่านเกิดความคิดการคิดเกิดปัญญานะครับให้แก่เด็กๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อครับ วันนี้นะครับที่โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับนางอภิญญาขออภัยนางอภินอภิญญานะครับลีบ่อน้อยนะครับผู้อำนวยการกศนอำเภอท่าบ่อนะครับพร้อมด้วยนายทศพรใจขาน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อนะครับได้ร่วมกันเปิดห้องสมุดเคลื่อนที่ซึ่งกศนอำเภอท่าบ่อนะครับได้ร่วมกับกศนหนองคายออกให้บริการรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่นะครับภายใต้แนวคิดการอ่านเกิดความคิดการคิดเกิดปัญญานะครับให้แก่เด็กๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อนะครับเพื่อส่งเสริมความรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เด็กนักเรียนครับตลอดจนนะครับเพิ่มโอกาสในการอ่านหนังสือให้กับเด็กๆด้วยครับ ทางกศนอำเภอท่าบ่อนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับในการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนนะครับได้รักการอ่านสารความรู้นะครับจึงได้ร่วมกับกศนหนองคายออกให้บริการรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่นะครับให้กับเด็กๆนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อนะครับเพื่อให้เด็กนักเรียน ได้อ่านหนังสือสนุกกับห้องสมุดเคลื่อนที่ครับ และเพื่อต่อยอดนะครับให้เกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องกับเด็กๆครับ ได้รู้วิธีการใช้ห้องสมุดเคลื่อนที่ครับพร้อมกับ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านจากห้องสมุดเคลื่อนที่นะครับที่ได้อย่างถูกต้องครับและเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริงครับเพื่อส่งเสริมนะครับขออภัยเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะครับความเป็นอยู่ของเด็กๆในพื้นที่นะครับที่ให้ดีมากยิ่งขึ้นครับโดยภายในรถโมบายจะมีหนังสือนะครับวารสารหนังสือพิมพ์นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับและการเล่านิทานโดยการอ่านจากหนังสือครับซึ่งมีเด็กนักเรียนให้ความสนใจเป็นอย่างมากทีเดียวครับ ก็ไปที่ไหนก็อ่านหนังสือได้นะครับขอบคุณกศนด้วยนะว่างๆแวะไปโรงเรียนไกลๆบ้างนะครับจะได้เด็กจะได้เปิดหูเปิดตากันบ้างกันแล้วกันนะครับ ไปดูเรื่องของการ ตรวจยึดซากสัตว์ป่ากันบ้างนะครับที่ด่านตรวจสัตว์ป่าหนองคายนะครับสนธิกำลังหลายๆฝ่ายนะครับตรวจยึดซากสัตว์ป่าและกล้วยไม้ป่านะฮะหลายรายการนะครับกลางตลาดจุดผ่อนปลนไทยลาวครับ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับที่จุดผ่อนปลนนะครับไทยลาวบ้านเปงจานนะครับตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับ นายนิสิตศิวกุลนะครับผู้อำนวยการกลุ่มควบคุมพืชนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับนายเสนีนะครับวงคำจันทร์หัวหน้าด่านตรวจพืชหนองคายนายชลิตลี้ตระกูลครับหัวหน้าด่านตรวจสัตว์ป่าหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตชดสองสี่ครับ สองสี่ห้าสี่นะขออภัยและกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีครับได้ร่วมกันตรวจสอบตลาดเปงจานนะครับตลาดสินค้าไทยลาวนะครับเปิดขายในทุกวันอาทิตย์นะครับหลังจากได้รับว่ามีการแจ้งนะครับว่านำสัตว์ป่าและกล้วยไม้ป่า นะครับข้ามแม่น้ำโขงมาวางจำหน่ายในตลาดนะครับพอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพ่อค้าแม่ค้าต่างทิ้งซากสัตว์ป่าและกล้วยไม้นะครับวิ่งปะปนไปกับประชาชนที่มาซื้อสินค้าหลบหนีไปครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ทำการตรวจยึดของกลางไว้นะครับพบเป็นซากสัตว์ป่าคุ้มครองหลายรายการนะครับเช่นนกประหลอดหัวโขนนะครับสี่ตัวนะครับซากหัวเลียงผาสองหัวนะครับซากกระจงหนึ่งตัวครับซากเก้งน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมครับซากพญากระรอกบินหูแดงสี่ตัวนะครับซากชะมดนะครับสองตัวนะครับและอื่นๆรวมทั้งกล้วยไม้ป่าสิบสองรายการนะครับเช่นเอื้องเงินนะครับเอื้องคำเอื้องโมกนะครับ รองเท้านารีครับแววมยุราเป็นต้นนะครับรวมมูลค่าสัตว์ป่านะครับและกล้วยไม้ทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับซึ่งจะได้นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.รัตนวาปีครับดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ นะครับเรื่องของสัตว์ป่านะครับก็สมควรที่อยู่ในป่านะครับไม่ควรนำมาจำหน่ายหรือมาเป็นที่ประดับไว้ที่บ้านของท่านนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งไม่ดีให้กับลูกหลานประชาชนต่อไปกันแล้วกันอนุรักษ์ไว้นะครับเพื่อลูกหลานกันต่อไปแล้วกันนะครับไปต่อกันที่อำเภอท่าบ่อนะครับก็ได้จัดโครงการนะครับธรรมสัญจรนะครับกราบนมัสการขอพรปีใหม่ครับพระเถระอำเภอท่าบ่อครับ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานะครับที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ นายอนุรักษ์ไทยตรงครับนายอำเภอท่าบ่อนะครับได้เป็นประธานเปิดโครงการธรรมสัญจรนะครับกราบนมัสการขอพรปีใหม่พระเถระอำเภอท่าบ่อประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ โดยการนำประชาชนทุกหมู่เหล่าออกเดินทางสักการะขอพรพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่อำเภอท่าบ่อครับเป็นสมณะที่มีวัดปฏิบัติดีงามนะครับมีความมั่นคงในการปฏิบัติธรรมเปี่ยมด้วยเมตตาจำนวนเก้ารูปเก้าวัดนะครับเพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมประเพณีในมิติทางศาสนานะครับในเทศกาลต้อนรับปีใหม่นะครับและเพื่อเป็นขออภัยและเพื่อความเป็นสิริมงคลในในชีวิตนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับตามความเชื่อความศรัทธาที่ว่าหากการเริ่มต้นปีใหม่นะครับได้ปฏิบัติหรือทำสิ่งดีๆแล้วนะครับชีวิตจะมีความสุขความเจริญนะครับตลอดทั้งปีนะครับอีกทั้งยังได้นำข้อคิดหลักธรรมทางศาสนานะครับไปเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวสังคมและประเทศชาติต่อไปครับ สำหรับพระเถระนะครับที่ทางคณะธรรมสัญจรนะครับกราบนมัสการขอพรปีใหม่นะครับพระเถระอำเภอท่าบ่อนะครับเดินทาง เข้ากราบนมัสการในครั้งนี้ประกอบด้วยนะครับพระครูนะครับสุคนธกิจโกศลนะครับวัดสุคนธรารามตำบลกองนางครับ พระครูอรุณปัญญาธรวัดสว่างธรรมาวาสตำบลท่าบ่อครับพระครูกิติวรกุลนะครับเจ้าคณะจังหวัดหนองคายวัดอรัญญาวาสีขออภัยวัดอรัญญวาสีตำบลท่าบ่อครับพระครูวรกิจสารคุณนะครับวัดสารวันตำบลพลสาครับพระครูถาวรเจติยาภิรักษ์นะครับวัดเกาะแก้วขวัญเมืองตำบลบ้านว่านครับพระครูสุวรรณอินทรประโชคนะครับวัดนาขาตำบลนาขาครับพระครูโพธิคุณาวัฒน์นะครับวัดท่าโพนะครับทารามตำบลน้ำมงครับ พระครูสังฆการโกศลครับวัดสุขารามตำบลน้ำมงครับและพระครูสังวรกัลยาณวัฒน์นะครับวัดศรีชมพูองค์ตื้อตำบลน้ำมงนะครับโดยมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับและประชาชนชาวอำเภอท่าบ่อเข้าร่วมกิจกรรมขออภัยเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นจำนวนมากครับ นะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญก็ขอบคุณท่านนายอำเภอท่าบ่อเช่นเคยนะครับที่จัดโครงการดีๆแบบนี้นะครับต่อไปก็คงจะมีการไหว้พระไปเรื่อยๆนะครับในทุกเทศกาลกันละกันขอให้บุญกุศลนี้นะครับไปขอพรไปยังสมาชิก เอ็น ซี Cable ที วี ทุกท่านให้มีความสุขความเจริญกันด้วยแล้วกันนะครับส่งท้ายนะครับเรื่องอากาศวันนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของแดดเริ่มจะมาแล้วนะครับก็อุณหภูมิสูงขึ้นและลดลงอย่างรวดเร็วนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับในบรรดาเด็กๆนักเรียนระดับอนุบาลครับพ่อแม่ก็คงจะดูแลกันให้ดีหน่อยเพราะว่า จะเป็นเรื่องของหวัดกันซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นหวัดตัวร้อน สองถึงเจ็ด วันแล้วไม่ดีขึ้นนะครับก็พาไปโรงพยาบาลได้เลยนะครับ แจ้งเรื่องปัญหายาเสพติดนะครับช่วงนี้ทางอำเภอท่าบ่อก็นะครับมีโครงการเรื่องยาเสพติดมาบ่อยๆนะครับฝากทุกท่านด้วยที่เป็นเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยกันนะครับดูแลประเทศชาติของเราให้ดีขึ้นด้วยแล้วกันด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากอำเภอท่าบ่อนะครับแล้วก็สถานีโทรทัศน์ เอ็น ซี Cable ที วี ด้วยนะครับก็ให้ท่านแจ้งเบาะแสได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ จบข่าวประจำวันนี้นะครับผมปรเมศ เหมังและทีมงานนะครับต้องขอลาไปก่อนแล้วกันพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ